Autonomy is an illusion.
Welcome to my crew Jinzwaru here สวัสดีครับ ผมเจมส์ Jinzwaru นะครับ หลายๆคนคงเล่นเกม League of Legends Wild Rift กันอยู่ใช่ไหมครับ วันนี้นะครับผมก็คาบข่าวข้อมูลล่าสุดนะครับผมสำหรับ Patch 4.0 นะครับผมที่คาดว่าจะมีการอัปเดตในปีหน้า ซึ่งผมขอบอกเลยว่าข่าวนี้นะครับผมจะทำให้หลายคนนั้นรู้สึกอึ้งทึ่งเสียวกันเลยทีเดียว กับการเปิดเผยข้อมูลนะครับสำหรับตัวของแชมเปี้ยนใหม่ล่าสุดใน Patch 4.0 ซึ่งบอกเลยว่าแต่ละตัวนั้นไม่ธรรมดาแน่นอนครับซึ่งจะมีตัวอะไรนั้นเดี๋ยวเราไปรอดูกันแต่ก่อนอื่นนะครับเพื่อนๆอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งกริ๊งๆเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปดีใหม่ออกมาเรื่อยๆด้วยนะครับกับสปอนเซอร์ที่น่ารักของเราครับกับ Double B Shop เว็บเติมเกมที่ไว้ใจได้ 100%เติมที่นี่รับรองว่าถูกกว่าเติมเองอย่างแน่นอน เพื่อนๆสนใจนะครับก็สามารถคลิกที่ลิงก์ด้านล่างใต้คลิปและอย่าลืมบอกว่ามาจากช่อง Jinzwaru ด้วยนะครับกับ WTC Wild Rift Thailand Community Community ดีๆที่ไม่มีการแขวน Community ที่ดูแลโดยเราอินฟลูเอนเซอร์ในประเทศไทยเพื่อนสนใจนะครับก็สามารถคลิกที่ลิงก์ด้านล่างใต้คลิปอย่าลืมตอบคำถามให้ครบทุกข้อด้วยนะครับแล้วก็มีแฟนเพจของ WTC Wild Rift Thailand Community ด้วยนะครับแหล่งรวบรวมข้อมูลเกม League of Legends Wild Rift ในประเทศไทยเพื่อนไหนสนใจก็สามารถคลิกที่ลิงก์ด้านล่างใต้คลิปไปติดตามและกดถูกใจกันได้เลยนะครับเอาละครับเดี๋ยวเรามาเข้าสู่เนื้อหากันดีกว่านะครับว่าแชมเปี้ยนที่ว่านั้นมีอะไรกันบ้างนะครับอย่างที่เรารู้กันดีนะครับผมว่าในปี 2023 ที่กำลังจะถึงนี้นะครับผมจะมีการอัปเดต Patch 4.0 เป็นต้นไปซึ่ง Patch 4.0 นะครับจะมีการอัปเดตมาล่าสุดนะครับในวันที่ 12 เดือนมกราคม ปี 2023 นั่นเองซึ่ง patch นี้นะครับผมหลายคนก็คงคาดหวังว่าจะมีอะไรใหม่ๆมาให้เราตื่นเต้นกันอีกแล้วซึ่งจากข้อมูลล่าสุดที่มีการหลุดออกมาบอกเลยว่าทำให้หลายคนนั้นตื่นเต้นอย่างที่คิดไว้จริงๆครับเพราะว่าข้อมูลล่าสุดที่มีการเปิดเผยออกมานั้นเหมือนว่าจะเป็นตัวของแชมเปี้ยนใหม่ที่ถูกเพิ่มมาใน patch 4.0 ครับซึ่งในอนาคตอาจจะมีการเพิ่มเติมมากกว่านี้อีกก็ได้แต่ว่าตอนนี้มีการเปิดเผยมาเพียงแค่2ตัวเท่านั้นนะครับโดยแชมเปี้ยนทั้ง2ตัวนะครับที่มีการเปิดเผยออกมานั้นนั่นก็คือตัวของ zeri และตัวของ zoe นั่นเองครับซึ่งแชมเปี้ยน2ตัวนะครับผมมีข้อมูลมาว่าจะถูกปล่อยออกมาให้เล่นใน patch 4.0 เป็นต้นไปนั่นเองสำหรับหลายคนนะครับผมที่ไม่รู้จักว่าแชมเปี้ยนทั้ง2ตัวนี้มีความสามารถอะไรยังไงบ้างนะครับเดี๋ยววันนี้ผมจะมาอธิบายคร่าวๆให้เพื่อนๆนั้นได้ฟังกันละกันเนาะเริ่มต้นที่ตัวของ zeri ก่อนเลยครับ zeri นะครับผมเป็นแชมเปี้ยนประเภท ADC นะครับซึ่งมีความเก่งกาจอยู่ที่ความเร็วในการเคลื่อนที่และการโจมตีที่สูงมากๆเรียกได้เลยนะครับว่าใครนะครับผมที่ชอบตัวละคร ADC ที่เน้นสำหรับการวิ่งไปยิงไปนะครับผมมีความคล่องแคล่วในการเข้าทำในการเติมไฟหรือแม้กระทั่งการโจมตีที่เรียกได้เลยว่าเร็วเหมือนสายฟ้าฟาดเนี่ยบอกว่าตัวของ zeri นะครับผมตอบโจทย์เพื่อนๆอย่างแน่นอนครับซึ่งตัวละคร zeri นะครับบอกเลยว่าเป็นตัวละครที่เล่นได้ค่อนข้างที่จะใช้ฝีมือในระดับหนึ่งเลยทีเดียวแต่ว่าความสามารถของ zeri เนี่ยบอกเลยว่าไวปานสายฟ้าอย่างที่เธอเป็นจริงๆครับโดยตัวของ zeri นะครับผมจะประจำอยู่ในตำแหน่งของ ADC นะครับ ซึ่งตัว Zeri นั้นมีความสามารถดังนี้ครับ ตัว passive นะครับนั่นก็คือ Living Battery ครับ ตัว Zeri นั้นจะได้รับความเร็วในการเคลื่อนที่เพิ่ม เมื่อไหร่ก็ตามนะครับผมที่ตัวของ Zeri นั้นได้รับโล่ป้องกัน และถ้าเกิดว่าตัวของ Zeri นะครับได้ทำการสร้างความเสียหายใส่โล่ของศัตรูนะครับจะทำให้ตัวของ Zeri นั้นดูดซับโล่เป็นของตัวเองนั่นเอง ดังนั้นนะครับผมถ้าเกิดว่าตัวของ Zeri นะครับผมได้รับโล่จากเพื่อนร่วมทีมเนี่ยก็ทำให้ Zeri นั้นวิ่งไวมากๆ แถมถ้าเกิดว่า Zeri นะครับทำการโจมตีศัตรูที่มีโล่เนี่ยก็ทำการดูดโล่เป็นของตัวเองด้วย เรียกกันเลยว่าทั้งวิ่งไวทั้งได้โล่แบบนี้น่ากลัวมากๆเลยล่ะครับ สกิลที่1ครับตัวของ Burst Fire นะครับสกิลนี้นะครับผมการโจมตีของ Zeri นะครับจะนับว่าเป็นสกิลและ Burst Fire นะครับจะนับว่าเป็นการโจมตี การเคลื่อนที่และการร่าย Burst Fire นะครับผมจะทำการกักเก็บพลังงานไว้ในกระเป๋าของตัว Zeri ครับเมื่อทำการชาร์จจนเต็มนะครับการโจมตีครั้งถัดไปจะ slow และสร้างโบนัสความเสียหายโดยสกิล Burst Fire เนี่ยจะทำการยิงกระสุนออกมาทั้งหมด 7 นัดโดยจะสร้างความเสียหายให้กับศัตรูตัวแรกที่โดนนั่นเองครับหลายคนนะครับก็คงจะสงสัยว่าเอ๊ะสรุปว่ามันเป็นการโจมตีปกติ หรือว่ามันเป็นการโจมตีแบบใช้สกิลกันแน่ ซึ่งจริงๆนะครับผมตัว Zeri นี้จะมีความสามารถพิเศษนะครับนั่นก็คือสามารถโจมตีแบบปกติ แล้วก็สามารถใช้สกิลหนึ่งอย่าง Burst Fire เนี่ยในการโจมตีปกติได้ด้วยนะครับโดยถ้าเกิดว่าเราทำการโจมตีปกติโดยไม่ใช้ Burst Fire เนี่ยถ้าเกิดว่าเก็บชาร์จจนเต็มจะทำการ slow ศัตรูได้ด้วยนะครับดังนั้นถ้าเกิดจะให้เข้าใจง่ายๆเนี่ยก็คือตัว Burst Fire เนี่ยก็เปรียบเสมือนสกิลโจมตี1สกิลของตัว Zeri เลยล่ะครับดังนั้นหลายๆคนนะครับก็คงอาจจะต้องมีการปรับตัวในการใช้สกิล Burst Fire นั่นเองเพราะว่าเราเนี่ยอาจจะจำเป็นที่จะต้องโจมตีด้วยตัวของ Burst Fire แทนการโจมตีปกตินะครับตรงนี้เพื่อนๆหลายคนก็ต้องใช้ความเคยชินเลยล่ะสำหรับการเล่นตัวของ Zeri สกิลที่2ครับ Ultra Shock Laser สกิลนี้นะครับตัวของ Zeri จะทำการยิงแสงไฟฟ้าและ slow ศัตรูรวมถึงสร้างความเสียหายให้กับศัตรูตัวแรกที่โดนด้วยนะครับแต่เมื่อใดก็ตามนะครับผมที่ทำการใช้สกิลนี้ผ่านกำแพงจะทำการขยายเป็นเลเซอร์ระยะไกลด้วยล่ะครับสกิลนี้นะครับผมหลายๆคนนะครับก็คงมองว่าอาจจะเหมือนสกิลของจิงใช่ไหมครับแต่ว่าสกิลนี้มีประโยชน์มากๆเลยทีเดียวเพราะว่าสามารถใช้ผ่านตัวของกำแพงต่างๆได้นะครับทำให้ตัวของสกิลเนี่ยมีขนาดที่ใหญ่มากยิ่งขึ้นด้วยทำให้เราสามารถทำการช่วยทำ damage ใส่ศัตรูที่เพื่อนร่วมทีมกำลังต่อสู้ได้แม้ว่าตัวของ Zeri นั้นจะยังไม่เข้าไปถึงนั่นเองนะครับสกิลที่3ครับ Spark Surge สกิลนี้นะครับผมตัวของ Zeri นะครับจะทำการพุ่งเป็นระยะสั้นๆนะครับและทำการเสริมพลังการโจมตีของสกิล Burst Fire 3 ครั้งถัดไปทำให้สามารถยิงทะลุตัวของศัตรูได้โดยเกิดสกิลนี้นะครับผมอยู่ตรงกำแพงหรือว่าสิ่งกีดขวางเนี่ยจะทำให้สามารถไถลตามแนวกำแพง หรือว่ากระโดดข้ามไปได้นั่นเองนะครับสกิลนี้นะครับผมเป็นสกิลที่เรียกได้เลยว่าทำให้ตัวของ Zeri นะครับสามารถเข้า fight ได้อย่างรวดเร็วนะครับเพราะว่าสามารถข้ามกำแพงได้ด้วย รวมถึงเป็นการ buff นะครับทำให้การใช้สกิล Burst Fire เนี่ยยิงทะลุได้ ดังนั้นเวลาเราทำการโจมตี minion เนี่ยก็ทำให้ damage เนี่ยไปโดนตัวของแชมเปี้ยนศัตรูด้วยนะครับดังนั้นบอกเลยว่าสกิลนี้นะครับมีประโยชน์มากๆทั้งในการหนีการเข้า fight และการเสริมพลังในการโจมตีครับมาถึงสกิล ultimate ครับ Lightning Crash สกิลนี้นะครับผม Zeri จะทำการปล่อยกระแสไฟฟ้าออกมารอบตัวครับและทำการระเบิดพลังออกมา โดยสร้างความเสียหายเพิ่มขึ้นนะครับและจะได้รับแต้มสะสมความเร็วในการเคลื่อนที่และทำการ refresh โดยจะแข็งแกร่งขึ้นทุกครั้งนะครับเมื่อตัวของ Zeri นั้นทำการโจมตีโดนแชมเปี้ยนของศัตรู ซึ่งในขณะที่ทำการระเบิดพลังนะครับ Burst Fire จะกลายเป็นกระสุนที่ยิงออกไปทีละ 3 นัดอย่างรวดเร็ว และสามารถชิ่งสายฟ้าไปมาระหว่างศัตรูได้ครับ เอาง่ายๆนะครับถ้าเกิดว่าเราทำการใช้ skill นี้นะครับจะทำการระเบิดเหมือนกับ skill ultimate ของตัวบีแข้งเลยล่ะครับ และทำการ buff ตัวของ Zeri ให้เก่งกาจมากยิ่งขึ้นทำให้การโจมตีเนี่ยมี damage ที่เพิ่มมากยิ่งขึ้น วิ่งไวขึ้นแถมถ้าเกิดว่าเราใช้ skill Burst Fire เนี่ยจะทำการยิงออกไปทีละ 3 นัดอย่างรวดเร็วเลยนะแถมจะทำการชิ่งการโจมตีอีกต่างหากซึ่งถ้าเกิดใครนึกไม่ออกนะครับมันก็คือดาบสายฟ้าหรือว่า Statikk Shiv นั่นแหละครับบอกเลยว่าถ้าเกิดว่าตัวของ Zeri นะครับผมได้ใช้ skill ultimate และยิงฟรีๆเนี่ยศัตรูเนี่ยตายไม่รู้ตัวกันเลยล่ะครับเพราะ damage เนี่ยมันจะชิ่งไปชิ่งมาและรัวแล้วก็แรงมากๆด้วยทีเดียว ดังนั้นนะครับผมใครนะครับที่ชื่นชอบความแรงความเร็วตัวของ Zeri นะครับถือว่าเป็นตัวละครหนึ่งตัวนะครับที่สามารถตอบโจทย์ได้ดีมากๆเลยทีเดียว ดังนั้นไม่แน่ว่าตัวของ Zeri อาจจะเข้า meta ได้ไม่ยากเลยล่ะครับสำหรับใครที่เล่นโหดๆพูดถึงฝั่งของเจ้าหนูสายฟ้าอย่าง Zeri ไปแล้วนะครับถึงเวลาที่เราจะเพิ่มสเกลไปอยู่ในระดับจักรวาลกันบ้างครับกับ mid lane สุดโหดที่บอกเลยว่าขอแค่หลับเพียงแค่ครั้งเดียวนะครับก็ทำให้คุณนั้นลงไปกองกับพื้นได้อย่างง่ายดายเลยเลยครับกับแชมเปี้ยน mid lane ที่เรียกได้เลยว่าน่ารำคาญและน่ากลัวมากที่สุดอีกหนึ่งตัวครับนั่นก็คือตัวของ Zoe กับดาวตกสุดมหัศจรรย์ของเธอนั่นเองตัวของ Zoe นะครับผมเป็นแชมเปี้ยน mage เลนกลางนะครับผมที่มีความสามารถที่เก่งกาจมากๆนะครับเพราะว่าตัวของ Zoe นั้นมีความสามารถที่บอกได้เลยว่าใครนะครับผมที่บังอาจพลาดนะครับไปโดนฟองน้ำสุดมหัศจรรย์ที่ทำให้ตัวเองหลับได้เนี่ยบอกเลยว่ามีสิทธิ์ที่ต้องวางมือถือลงไปนะครับแล้วก็ไปต้มมาม่ารอได้เลยเพราะบอกเลยว่า skill ของตัว Zoe นั้น ถ้าเกิดว่าได้ทำ full combo เนี่ยมีสิทธิ์ที่โดนครั้งเดียวจะตายทันทีนะครับเอาละครับ เดี๋ยวเรามาดูดีกว่าครับว่าตัวของ Zoe นั้นทำอะไรได้บ้างทำไมผู้เล่นในฝั่งของ PC จึงรำคาญและเกรงขามตัวของ Zoe กันนักหนา มาที่ skill passive ครับ อย่างตัวของ More Sparkle การโจมตีปกติครั้งถัดไปหลังจากที่ Zoe ทำการใช้ skill นะครับ จะสร้างโบนัสความเสียหายเวทนั่นเองครับ ซึ่งตรงนี้นะครับผมก็จะเป็นการเสริม damage นะครับหลังจากที่ตัวของ Zoe นั้นทำการใช้ skill ซึ่งบอกเลยว่าตัวของ Zoe นั้นใช้ skill แต่ละครั้งเนี่ยไม่ธรรมดาจริงๆเลยล่ะครับ skill ที่1ครับ Paddle Star skill นี้นะครับผมตัวของ Zoe จะทำการยิงลูกบอลเวทที่ตัวเธอนั้นสามารถเปลี่ยนทิศทางกระทันหันได้ โดยความเสียหายนะครับจะทำการเพิ่มขึ้นตามระยะทางที่มันพุ่งไปเป็นเส้นตรงนั่นเองครับ skill นี้นะครับถือว่าเป็น skill หากินนะครับสำหรับตัวของ Zoe นะครับเพราะว่า skill นี้เนี่ยยิ่งถ้าเกิดว่ามีระยะไกลมากเท่าไหร่นะครับทำให้ damage ที่ได้รับเนี่ยรุนแรงมากยิ่งขึ้นเท่านั้นนะครับซึ่งเราสามารถไป combo กับ skill ultimate ตอนแรก damage อาจจะยังไม่เยอะ แต่เมื่อไหร่ก็ตามนะครับที่ได้ทำ combo บอกเลยว่า skill นี้นะครับจะเป็น skill ที่มี damage สูงมากๆเลยทีเดียว skill ที่2ครับ Spell Thief skill นี้นะครับ Zoe จะทำการเก็บชิ้นส่วนของ Summoner Spell และ item กดใช้ที่ศัตรูได้ใช้ไปแล้ว เพื่อนำมาใช้เองได้ 1 ครั้งนะครับและเมื่อใช้ Summoner Spell แล้วจะทำให้เธอได้รับนางแสง 3 เส้น ที่สามารถยิงใส่เป้าหมายที่อยู่ใกล้ตัวของ Zoe มากที่สุดได้นั่นเองครับ skill นี้ครับถือว่าเป็น skill ที่มีประโยชน์มากๆสำหรับตัวของ Zoe นะครับเพราะว่าหลายๆครั้งนะครับผมที่ตัวของ Zoe นะครับผมทำการใช้ skill อะไรไปนะครับต่อสู้กับศัตรูและบางทีใน fight เนี่ยศัตรูทำการใช้ตัวของ Summoner Spell พวก Flash Ignite หรืออะไรแบบนี้นะครับรวมถึง item กดใช้ที่เป็นใน Wild Rift เนี่ยอาจจะเป็นพวก Protobelt หรือว่ากากอยอะไรแบบนี้นะครับก็จะทำการ drop ตัวของชิ้นส่วนพวกนั้นออกมาทำให้ตัวของ Zoe นั้นสามารถไปเก็บและใช้งานได้เหมือนกับเจ้าของเป๊ะๆเลยล่ะครับแถมถ้าเกิดว่าทำการเก็บและใช้งานแล้วเนี่ยจะทำให้ เสริม damage จากการมีลำแสงมา 3 เส้น เหมือนกับตัวของอาริที่มีลูกไฟออกมา 3 อันเลยนะครับ พูดได้เลยว่านอกเหนือจะสามารถใช้ skill ของศัตรูโดนศัตรูได้เองแล้วเนี่ยยังสามารถเสริม damage ได้อีก เรียกเลยว่าเป็น skill ที่ดีมากๆเลยนะครับ skill ที่ 3 ครับ Sleepy Trouble Bubble ครับ skill นี้เป็น skill ที่หลายคนเกรงกลัวที่สุดนะครับ เพราะเมื่อไหร่ก็ตามนะครับที่ศัตรูนะครับโดนตัวของฟองอากาศหลับตัวนี้เข้าไปนะครับจะทำให้ศัตรูนั้นติดสถานะง่วงนอนแล้วก็หลับไปนะครับโดยความเสียหายครั้งแรกที่ทำได้นะครับใส่ขณะที่หลับเนี่ยจะเพิ่มขึ้นเป็น 2 เท่าครับบอกเลยครับผมว่า skill นี้เป็น skill ที่น่ากลัวสุดๆสำหรับตัวของ Zoe เลยล่ะครับเพราะว่า skill นี้นะครับถ้าเกิดว่าเรา combo ไปเนี่ยใส่ skill นี้กับศัตรูเพิ่มระยะด้วย skill ultimate แล้วก็ใส่ skill 1แบบเต็มๆนะครับบอกเลยว่ามีสิทธิ์ที่ศัตรูนั้นจะสามารถจอเทา simulator ได้และกลับบ้านได้ภายในการโจมตีเพียงแค่ครั้งเดียวครับดังนั้นถึงบอกว่า skill นี้เป็น skill ที่น่ากลัวมากๆแถม skill นี้นะครับสามารถใช้งานในระยะไกลมากๆได้ด้วยเรียกได้เลยว่าถ้าศัตรูโดนทีเนี่ยมีโอกาสที่จะปล่อยมือถือแล้วก็ไปนอนเล่นได้เลยนะครับมาถึง skill ultimate ครับกับ Portal Jump ครับ skill นี้นะครับผมตัวของ Zoe นะครับจะทำการ warp ไปยังตำแหน่งใกล้เคียงเป็นเวลาสั้นๆนะครับแล้วก็จากนั้นก็จะ warp กลับมาที่เดิมครับซึ่ง skill นี้นะครับผมพูดตรงๆว่ามีความสามารถในการหลบ skill ศัตรูก็ได้ หรือว่าจะเป็นการเพิ่มระยะให้กับ skill หนึ่งก็ดีครับดังนั้นนะครับผมบอกเลยว่า skill นี้ถ้าเกิดว่าใครใช้งานเป็นนะฮะเสริม damage ได้อย่างดีเพราะอย่างที่บอกครับว่า skill passive นะครับหลังจากที่เราทำการร่าย skill ไปนะครับจะทำให้การโจมตีปกตินั้นรุนแรงมากยิ่งขึ้น เราก็สามารถเพิ่มระยะในการที่จะโจมตีศัตรูได้ด้วย ดังนั้นบอกเลยว่า skill นี้มีประโยชน์มากๆเลยนะครับ หลักๆ และ combo นะครับสำหรับตัวของ Zoe นะครับที่หลายคนเคยโดนกันนะครับนั่นก็คือจะทำการปาฟองอากาศหลับไปก่อน แล้วหลังจากนั้นนะครับผมก็จะทำการใช้ skill ultimate เพื่อเพิ่มระยะให้กับ skill หนึ่งแล้วก็ทำการเหวี่ยง skill หนึ่งพร้อมกับกลับมาที่เดิมโจมตีใส่ศัตรูก็จะทำให้ศัตรูนั้นโดนทั้ง skill หนึ่งโดนทั้ง skill passive และก็ผลจาก skill 3ที่เวลาหลับนั้นจะโดน damage แรงมากยิ่งขึ้น บอกเลยว่างานนี้มีแต่ตายกับตายเท่านั้นครับ ซึ่งจากข้อมูลนะครับก็มีการเผยออกมาทั้งหมด 2 ตัวด้วยกันนะครับ โดยจะมีตัวที่ 3 หรือเปล่า หรือว่าจะมีอะไรเพิ่มเติมก็รอติดตามจากช่อง Jinzwaru ได้เลยนะครับ ยังไงนะครับขอให้เพื่อนทุกคนนะครับมีความสุขในการเล่นเกม League of Legends Wild Rift ครับ และที่สำคัญที่สุดนะครับถ้าเพื่อนคิดถึงเกม League of Legends Wild Rift คิดถึง Jinzwaru ท่านเพื่อนชอบคอนเทนต์แบบนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆออกมาเรื่อยๆนะครับ ท่านเพื่อนอยากติดตามข่าวสารเกม League of Legends Wild Rift และติดตามข่าวสารจากช่อง Jinzwaru อย่าลืมกดไลค์เพจ Jinzwaru ที่ลิงก์ด้านล่างใต้คลิปได้เลยนะครับ หรือท่านเพื่อนอยากหาเพื่อนเล่นสังคมเกมดีๆที่รออยู่ในเกม League of Legends Wild Rift ไม่มีแขวนเพื่อนๆก็สามารถเข้าร่วมกลุ่ม WTC Wild Rift Thailand Community Community Wild Rift ดีๆที่ดูแลโดยเหล่าอินฟลูเอนเซอร์ในประเทศไทยลิงก์อยู่ด้านล่างใต้คลิปเหมือนกันนะครับและอย่าลืมเข้าร่วมกลุ่ม Jinzwaru ครูเพื่อจะได้เข้ามาเป็นครอบครัวเดียวกันกับช่อง Jinzwaru รวมถึง TikTok Jinzwaru ลิงก์อยู่ด้านล่างใต้คลิปเลยนะครับโอเคครับยังไงวันนี้ก็ขออนุญาตลาตัวไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีจ้า
Enemy circle around me 360, I count them 180. I've been equipped with the spirit beside me since I was a baby. It's getting chaotic. I made me a product for causing the chaos right here where they in this gothic underground city. We all sin. If I bring a couple rounds with me, then we all win.